พี่จี๊ด Nissan Kicks อ่ะตัว E อ่ะกับตัว วี แอล อ่ะมันต่างกันยังไงอ่ะพี่จี๊ด
อ่าโอเค
อืม
ดูจาก E ก่อนนะ E ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยส่วนวี
อือฮึ
แอล สีน้ำเงินคันนี้
ค่ะ
เก้าแสนสอง ต่างกันเยอะไหมพี่
ค่ะ เยอะเป็นแสนแน่
อ่าแสนอ่ะอย่างนั้นดูจากข้างหน้าก่อน
อ่า
เดี๋ยวเราดูจากข้างหน้ารอบรถก่อนว่ามันต่างอะไรบ้าง
ค่ะ
อันนี้นะ
ค่ะ
เอาเริ่มจากตัว E ก่อน
อืม
กระจังหน้าเหมือนกันทุกอย่าง ไฟเหมือนกัน แต่คันที่ไม่มีส่วนที่ไม่มีก็คือไฟตัดหมอก
อืม ค่ะ
ถ้าคลิก E จะไม่มี
ค่ะ
นะคะ
อ
อ่า
ม
ส่วนถ้าเป็น วี แอล คันนี้กระจังหน้าก็เหมือนกันนะคะ
อือฮึ
มีเรดาร์เหมือนกัน ไฟหน้าเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ไฟตัดหมอก คันนี้จะมีไฟตัดหมอกค่ะพี่ลิ
อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ด้านข้างนะคะ ด้านข้างในเรื่องของล้อทั้งสองรุ่นนี้จะเหมือนกันเลย
ค่ะ
นะคะ เป็นล้อตัด two-tone นะคะ แต่ว่าส่วนที่ตกแต่งเพิ่มที่ได้มาจากโรงงาน
อืม
เขาเรียกว่าเป็น stylish package เนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ ตรงด้านข้างเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวตกแต่งด้านข้างเนาะ แต่ว่าจะมีตัวสีเงินแปะ
ค่าตรงกลาง
มาในชุดแต่ง ส่วนรุ่นของ E ก็จะเป็นสีดำล้วน
อืมไม่มี
ไม่มีตกแต่งสีเงิน
อืมค่ะ
นี่อ่ะ
ได้เลยด้านหลัง
เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันพี่ลิ
ค่ะ
ด้านท้ายของคลิกแต่ละรุ่นนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือถ้าเป็นรุ่น วี แอล นะคะพี่ลิ
ค่ะ
คันนี้จะได้เป็นทับทิมตรงกลางมาเลย
ค่ะ
นะคะ จากโรงงานนะคะชนจนถึงโลโก้
อืม ค่ะ
นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้สวยงาม
เป็นเหมือนไฟแผงเดียวกันเลย
ใช่
อืม
เซ็นเซอร์ถอยมีเหมือนกัน สี่ จุดเหมือนกันทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
แบบนี้มีไฟเบรกดวงที่สาม
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็น E นะคะ ที่พี่ลิถามจี๊ด
ใช่
ไฟเบรกมีเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
ที่ปัดน้ำฝนหลังมีเหมือนกัน เซ็นเซอร์มีเหมือนกัน แต่ตรงนี้ทับทิมไม่มี
อืม
ทับทิมแปะไม่มีตรงนี้นะคะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูข้างในไหมคะพี่ลิ เพราะว่าพี่ลิจะได้บอกเพื่อนๆได้เนาะ
อยากดู ค่ะ
เดี๋ยวจิ๊ดให้ดูคัน
อืม
วี แอล ก่อน คัน วี แอล เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้ไฟส่องพื้นเท้านะคะ เขาเรียกไฟ Ambient Light นะคะ
อือฮึ
มีทั้งไฟส่องพื้นเท้าแล้วก็ตรง Ambient Light ประตูที่เป็นคิ้วแบบนี้ด้วยนะคะพี่ลิ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวเบาะหนังเนี่ยก็จะได้มาจากโรงงาน
อื
นะคะ เขาเรียกว่ารุ่นท็อปยังไงก็ได้เบาะหนังมาเลยนะคะ
ม ค่ะ
ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นสามก้านนะคะ มี control ต่างๆอยู่ที่พวงมาลัยด้วย
ค่ะพี่จี๊ด
ค่ะ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นจอวิทยุ แปด นิ้ว เป็น touch screen รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะคะ อันนี้มีมาจากโรงงานนะคะ
ค่ะค่ะ
อ่านะคะ นี่ เดี๋ยวเรามา อ่ะ ส่วนตรงที่เพิ่มเติมก็จะมีตรงแอร์ตรงนี้นะคะพี่ลีก็จะมีชุดตกแต่งครอบตรงหน้ากาก
มันจะดูเงาสวยเนาะพี่จี๊ด
จะเป็นใช่เป็นตัว เอ่อเป็น no back สีดำนะคะแบบนี้
อืม
ส่วนมาดูที่รุ่นของ E นะคะพี่ลิอ่ะอันเนี้ยเป็นสีเทาล้วนๆเลยไม่มีอะไร
ค่ะ ไม่มี
ตกแต่งเลย
ค่ะ
วิทยุเป็นแบบธรรมดาสองดินนะคะแล้วก็สามารถบลูทูธได้นะคะฟังเพลงจาก YouTube ได้รับสายโทรศัพท์ได้
ค่ะ
พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเหมือนกันนะคะแบบนี้
อืม ค่ะ
ส่วนเบาะนะคะที่เห็นได้ชัดเจนในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นลายเบาะผ้าแบบนี้จะไม่ใช่เบาะหนังนะคะแล้วก็จอก็ไม่มีทัชสกรีนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของรุ่นนี้มันจะไม่มีกล้องรอบคันค่ะพี่ลิมันก็เลยไม่มีจอมาให้นะ
ค่ะ อืมค่ะแค่วิทยุอย่างเดียวกับวิทยุสองดี
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
แผงประตูแนวเนี้ยจะเป็นหนังมาให้เลยพ
อืม
ี่ลิแล้วก็มีตกแต่งโครเมียมให้ตรงนี้ด้วยเนาะ
อืมค่ะ
ตรงตรงช่วงประตูเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลำโพงเนี่ยก็จะมีสีเงินครอบตัวเนี้ยตกแต่งให้แต่ถ้าเป็นตัว
ค่ะ
E อ่ะไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
นะ เดี๋ยวไปดูด้าน เก็บสัมภาระท้ายนิดนึง ถ้าเป็นรุ่น วี แอล ค่ะพี่ลิในเรื่องของห้องเก็บสัมภาระท้ายจะมีม่านปิดบังสายตามาให้แบบเนี้ยอันนี้นะคะสามารถถอดออกได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ให้มาจากโรงงาน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคลิกตัว E นะคะ คลิกตัว E ตัวนี้จะเป็นที่โล่งๆไม่มีม่านบังสายตาอยู่ที่เพื่อนๆหรือลูกค้าสนใจค่ะพี่นี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะคะก็คือการขับขี่แบบประหยัดนะคะแล้วก็สนุกสนานเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกความประหยัดทุกอย่างเหมือนกันระบบขับเคลื่อนเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะคะก็อยู่ที่ว่าเขาชอบแบบไหน
โอเคเลยถ้างั้น
เนาะ
ค่ะได้เลย
ให้เขาเป็นคนตัดสินใจ
ใช่
โอเค
ค่ะ